สวัสดีครับ มื้อนี้พามาใส่เบ็ดโฟมครับ นี่ครับเบ็ดโฟมพี่น้อง เบ็ดโฟม 34 หลังครับ เบ็ดตั้งแต่ปีกายพี่น้อง ยังบ่ทันได้เฮ็ดใหม่อยู่ครับ เหยื่อไส้เดือนละพี่น้อง ไส้เดือนก็หายากแฮงครับ ขุดจนว่าพี่น้องกว่าสิได้โต ไส้เดือนก็ได้ มาออกหมายลำห้วยธรรมชาติแล้วครับ มานำหาปลาตัวหนึ่งพี่น้อง บักลายๆ ครับ ปลากะทิงพี่น้อง ถ้าลุ้นเบิ่งพี่น้อง สิหมานปลากะทิงให้บ่ครับ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งหมายครับ นี่แหละครับ สภาพหมายพี่น้อง นี่แหละครับ น้ำขึ้นหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันลดเลยครับ ขึ้นตั้งแต่ช่วงที่ผมใส่เบ็ดคลิปก่อนๆ พู้นครับ ที่เบ็ดถึกน้ำท่วมครับพี่น้อง นี่ก็ลง แต่ว่าลงยังบ่ทันแฮงพี่น้อง หมายเขาเจ้ามาตกปลามั่งพี่น้องนี่ จนแปนเลยครับ เขาเจ้ามาหาตกปลากดบ่ครับนี่ นี่แหละครับพี่น้อง เหยื่อไส้เดือนแล้วครับ ใส่หม่องนี่จักหมายหนึ่งพี่น้อง ใส่เบ็ดอันนี้ หาปลากะทิง ต้องหาหม่องที่ปลาฮกๆ แน่พี่น้อง ถ้าเบิ่ง สิผ่านบ่ครับ หาแต่หม่องฮกๆ ครับ ได้หลังหนึ่งแล้วครับ ไปต่อพี่น้อง ย่านบ่แล้วง่ายครับ ถางน้อยๆ ล่ะพี่น้อง พอจะมีปองใส่ครับ พู้นพี่น้อง เบ็ดเขาเจ้าใส่ถิ่มครับ พู้นทางพู้นนำพี่น้อง กับฝั่งทางพู้นนำที่ผมใส่เบ็ดโฟมบางหั้นละครับ คือสิบ่ได้ใส่ถิ่มดอกพี่น้อง ใส่ถืกน้ำท่วม ใส่มื้อที่ผมใส่มื้อคลิปก่อนนั่นละ คือสิใส่พร้อมกันล่ะพี่น้อง <laughs> ท่วมคือกันครับ ใส่หม่องนี้อีกจักหลังครับ ใส่ให้พี่น้องเบิ่งหม่องพู้นอีกหลังหนึ่งก็พอเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมฟ้าวใส่ก่อนครับ ใส่แล้วแล้วครับพี่น้องครับ มืดพอดีครับ ผมว่าสิบ่ยามดอกพี่น้อง ถ้าลุ้นยามเช้าเลยครับ หมายก็งามอยู่พี่น้อง แต่ว่าถ้าเบิ่ง ถ้าลุ้นยามเช้าครับ สิได้ปลาตัวที่มาหาอยู่บ่พี่น้อง ว่าสิได้พอโตบ่ ปลากระทิงครับ ยังบ่ทันได้ปลากระทิง นี่ก็เทื่อแรกนำพี่น้อง มาใส่เบ็ดโฟมเหยื่อไส้เดือนครับ มาลำห้วยธรรมชาติครับ เป็นเทื่อแรกเลยพี่น้อง หวังว่าอยากได้ปลากระทิงล่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งแต่ยามเช้ามีโตมีแต้มให้บ่ครับปลากระทิง ไปพี่น้อง เมือครับ มืดแฮงแล้วครับ สวัสดีครับ มาเก็บมากู้เบ็ดครับ ฝนก็รินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปะ ปะครับ สิตกแฮงบ่ครับ แต่ว่ารินแต่เช้าอยู่พี่น้อง ตั้งแต่ยังบ่ทันแจ้งอยู่ครับ น้ำก็บ่ขึ้นดอกพี่น้อง น้ำลดลงอยู่ครับ นี่หลังแรกครับพี่น้อง คือเก่าครับ จักอีหยังลากกินครับ ปลาซิวบ่ ไปครับ เก็บกู้ก่อนครับ พู้นครับพี่น้อง พ้อเลยครับ บักโตที่นำหาครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ได้แล้วครับ ตัวที่นำหาครับนี่ อู้ ใหญ่แฮงพี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยครับ เบิ่งติล่ะพี่น้อง อุ้ย ยาวแฮงครับ ใหญ่แฮง ประสบความสำเร็จเลยครับพี่น้อง นำหาบักโตลายนี่แหละครับ ไปครับพี่น้อง เก็บไปกู้กันอีกครับ สิพอมีโตมีแต้มให้อีกบ่ครับ นี่หลังนี่พี่น้อง ใส่เบ็ดคือจังตึงๆ ครับ มาลุ้นเบิ่งครับ ว่าแม่นปลากินเบ็ดบ่ครับ ปลาอีหลีพี่น้อง ปลา ปลาครับ บักลายพี่น้อง บักลาย อุ้ย นี่ครับพี่น้อง บักลายมาอีกแล้วครับ อุ้ย ได้บักลายสองแต้มเลยพี่น้อง พันอย่างแฮงเลยครับ มีแต่โตงามเลยครับพี่น้อง ใส่ละ พันไปจังใดบ่ครับนี่ นี่ครับ ได้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ อุ้ย ใสงามอีกแล้วครับพี่น้อง ปาด นี่มันยาว ความยาวมันพี่น้อง หมานๆ ครับ ไปะ ปะ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ได้ปลานี่แต้มหนึ่งเลยครับ น้อยแฮงพี่น้อง ส่ำนิ้วโป้นี่แหละครับ ไปครับ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง มาสรุปผลงานพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ได้สองโตสองแต้มครับ ประสบความสำเร็จอยู่พี่น้อง มานำหาบักลายนี่แหละครับ อุ้ย หมานให้อยู่พี่น้อง ได้แกงใส่หน่อไม้ส้มแล้วครับ ปลานี่เนื้อมันแซ่บแฮงพี่น้อง ผ่านผ่านพี่น้อง โอ้ย เบิ่งติล่ะครับ ยาวแฮงพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ประสบความสำเร็จอยู่ครับ กับเบ็ดโฟม 34 คันพี่น้อง 34 หลังครับ ก็หมานอยู่ ได้ต้มใส่หน่อไม้ส้ม หม้อยังใหญ่เลยพี่น้อง บ่ได้ยามกลางคืนนะครับ คันได้ยามกลางคืนเนี่ย ผมว่าต้องมีแต้มกว่านี้อยู่ มีแต่เหยื่อเบิดพี่น้อง เหยื่อเบิดหลายแฮง เกือบสุดหลังโพดละพี่น้อง บ่มีหลังใดเหยื่อสิยังอยู่อยู่พี่น้อง ปลาใหญ่กินบ่ทันปลาน้อยครับ พวกปลาซิวน้อยๆ มันกินเหยื่อก่อนพี่น้อง ไป ฝนก็รินอยู่พี่น้อง เมือครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนะครับ เมือแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ